สวัสดีค่ะ ของมาแล้วนะคะ คุณเพ็งพีช แม่แกะแล้วนะจ๊ะ แม่แกะแล้วจ้า ว้าว ว้าว อะไรกันเนี่ย ฮะ อะไรกันเนี่ย อ๋อ โดย อ๋อ โดย อ๋อ โดย มะยมชิดหรือว่ามะม่วงเนี่ย มะยมชิดหรือว่าลูกมะม่วงคะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคะ กลับกล้องก่อนค่ะ นี่นะคะ ชม อุ้ย อุ้ย เอ้ย ไหน นี่เหรอมะยมชิด มาม่าว่าเป็นมะม่วงมากกว่ามั้ง อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ฮะ ผู้ชม จะดึงให้ดูนะคะ ดูสิ เนี่ย ดึงให้ดูนะคะ ว้าว ว้าว ลูกใหญ่ขนาดนี้ ตายแล้ว ชมขามะยมชิดเนี่ย อันนี้มะยมชิดนะคะ ตกใจ นึกว่ามะม่วง เนี่ย มะม่วงหรือเปล่า ว้าว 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 ตาย โอ้โห เท่ากับลูกมะม่วงเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าแม่มะม่วง แม่มะยมชิดมากกว่ามั้งเนี่ย นี่นะผู้ชม โดย โดย ดูสิ คนเราอยากกินอะไรนึกก็ได้กินเนาะ ได้กินค่ะ บอกว่า เออ เนี่ย แม่ว่าจะไปตลาดแล้วไปหาซื้อมะยงชิดมากินสักหน่อย ลูกบอกว่าลูกสั่งมาให้แล้ว ลูกสั่งมาให้แล้ว นี่แหละค่ะผู้ชมค่ะ โอ้โห นี่ค่ะชม นี่ค่ะ อะไรจะสมบูรณ์ขนาดนี้ โอ้โห อันนี้น่าจะเกรด A เลยแหละ ชมค่ะ เห็นสวยอย่างนี้ก็ไม่อยากจะกินแล้วเนาะ โอ้ย นี่นะคะผู้ชม มะยงชิดนะคะ มะยงชิด ไม่ใช่มะม่วงนะคะ ไม่ใช่มะม่วง เป็นมะยงชิดนะคะ ค่ะ ก็ถ่ายมา ถ่ายให้ผู้ชมได้ดูเนาะ ว่าเราก็ตกใจว่ามันลูกใหญ่ขนาดนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่คนที่ว่าอยากเห็นก็เข้ามาดูนะคะ ไม่ผิดหวังเนาะ เราสั่งมานะคะ เขาขนส่งเขามาส่งนะคะ ไม่รู้ว่าลูกเขาสั่งมาทางไหน แต่ว่าเราเป็นคนรับเนาะ เราอยู่บ้าน เราก็เป็นคนรับ เราก็ได้กินก่อน <laughs> ได้กินก่อนคนสั่งนะคะ <laughs> เรื่องจริงค่ะ นี่ได้เรื่องจริงเลยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ใครอยากกินก็ต้องสั่งนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เราก็เข้าไปดูเนาะ เดี๋ยวนี้ชาวสวนเขาก็ติดต่อทางเฟซบุ๊กหรือว่าทางออนไลน์ทางนั้นนะคะ เขาก็สั่งทางนี้ทางนั้นนะคะ เพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรที่เขาไม่ต้องมี เขาเรียกว่า พ่อค้าคนกลางนะคะ จะไม่มีพ่อค้าคนกลาง เราก็ได้ช่วยจากในสวนเลย โดยตรงนะคะ โดยตรง ก็เราก็ช่วยๆ กันเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่อีก เราต้องชิมดูก่อนเนาะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ถ้าอร่อยเราก็จะสั่งอีกนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็สั่งไปเลยค่ะ สั่งไปเลย เขาส่งมาถึงที่บ้านเลยนะคะ ส่งมาถึงที่บ้านเลย เราไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ต้องไปทุกข์หนัก เราไม่ต้องไปยกหนักเนาะ เราซื้อทีหนึ่งเนี่ยมันเป็นลังมันก็หลายกิโลเนาะ แต่เนี่ยเราสั่งโดยตรงจากสวน จากคนปลูกเอง คนสวนเองนะคะ เราก็พยายาม กินของไทยนะคะ กินของไทยค่ะ เราต้องกินผลไม้ไทยเนาะ เราอย่าไปหลงกินผลไม้นอกมากเลยล่ะ รู้ไหมอ่ะ เราต้องช่วยกันนะคะ คนไทย คนไทยเราต้องช่วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ